บางคนกลัวนรก บางคนกลัวอบายภูมิ แต่ไม่ค่อยมีใครถามตัวเองจริงๆว่า ขณะที่ยังหายใจอยู่ทุกวัน ใจของเรากำลังเดินเข้าใกล้สิ่งนั้นหรือเปล่า เพราะประตูของอบายไม่ได้ดังเอี๊ยดตอนตาย แต่มักจะค่อยๆแง้มออกจากความคิดเล็กๆ จากความรู้สึกบางอย่างที่เราเผลอปล่อยผ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปริศนาแห่งธรรม วันนี้อยากชวนคุณมานั่งฟังกันเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อกลัวนรก ไม่ใช่เพื่อเช็คว่าตัวเองเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่เพื่อสังเกตใจ ใจที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ ในขณะที่ยังมีโอกาสเลือกทาง สิ่งที่กำลังจะเล่าไม่ใช่คำขู่ ไม่ใช่คำพิพากษา แต่คือสัญญาณเตือนเบาๆ 3 ลักษณะของใจ ที่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ อาจกำลังบอกเราว่า ทิศทางของชีวิตกำลังเริ่มเปลี่ยน ฟังไปไม่ต้องรีบเชื่อ แค่ฟังให้ใจได้เห็นตัวเอง แล้วค่อยๆเดินไปพร้อมกัน เวลาพูดถึงนรกหรืออบายภูมิ ภาพที่ผุดขึ้นมาในใจของคนจำนวนมาก มักเป็นภาพหลังความตาย เป็นโลกที่อยู่ไกล เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายหลังจากชีวิตนี้ เรากลัวมันในฐานะปลายทาง แต่กลับไม่ค่อยมีใครหยุดถามตัวเองจริงๆว่า ระหว่างทางที่ยังหายใจอยู่นี้ ใจของเรากำลังเคลื่อนไปในทิศไหน เพราะถ้ามองให้ลึกลงไป ประตูของอบายไม่ได้เปิดผางในวินาทีสุดท้ายของชีวิต แต่มันมักเริ่มแง้มอย่างเงียบงัน ตั้งแต่วันที่เรายังลืมตาตื่น ใช้ชีวิต ทำงาน รัก โกรธ เกลียด และตัดสินใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ทันสังเกตใจของตัวเอง หลายคนใช้ชีวิตโดยคิดว่า ขอแค่ไม่ทำความผิดร้ายแรง ไม่เบียดเบียนใครให้เห็นชัดๆ ก็เพียงพอแล้ว แต่ธรรมะไม่ได้มองแค่การกระทำภายนอก ธรรมะมองลึกไปถึงทิศทางของจิต ว่าใจนั้นกำลังหนักขึ้นหรือเบาลง กำลังเปิดกว้างหรือค่อยๆหดแคบ กำลังอ่อนโยนขึ้นหรือแข็งกระด้างลงทีละน้อย ในซีรีส์นี้คำว่าอบายภูมิจะไม่ถูกเล่าในฐานะสถานที่ที่ต้องกลัว แต่จะถูกมองเป็นเหมือนเข็มทิศ เป็นสัญญาณบอกทางว่า ใจของเรากำลังเคลื่อนออกห่างจากความเป็นมนุษย์หรือไม่ ความเป็นมนุษย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความสมบูรณ์แบบ ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนดีตลอดเวลา แต่หมายถึงใจที่ยังรู้สึกได้ ยังสะเทือนกับความทุกข์ของผู้อื่น ยังละอายเมื่อทำร้ายใคร และยังกล้าย้อนมองตัวเองเมื่อชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง เมื่อใดที่ใจเริ่มชินกับความแข็งกระด้าง ชินกับการโทษผู้อื่น ชินกับความรู้สึกมืด หนัก และคับแคบ โดยไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา เมื่อนั้นเอง ประตูบางบานอาจกำลังถูกแง้มออกอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่ได้ยินเสียงมันเลย ตอนนี้จึงยังไม่จำเป็นต้องรู้ว่า 3 ลักษณะของใจนั้นคืออะไร ยังไม่ต้องรีบเช็คตัวเอง ไม่ต้องรีบตัดสินว่าตนอยู่ฝ่ายไหน สิ่งเดียวที่อยากชวนทำในตอนต้นของการเดินทางนี้ คือการหยุดฟัง หยุดมอง และซื่อสัตย์กับความรู้สึกภายในว่า ในแต่ละวันใจของเรา หนักหรือเบา สว่างหรือขุ่น คลายหรือคับ เพราะการรู้ทิศทางของใจสำคัญกว่าการกลัวปลายทาง และตราบใดที่เรายังมองเห็นสภาพใจของตัวเองได้ ประตูทุกบานก็ยังไม่จำเป็นต้องเปิดออกต่อไป เมื่อพูดถึงอบายภูมิ ภาพที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยคือภาพของโลกหลังความตาย เป็นดินแดนที่รอการพิพากษา เป็นสถานที่ที่ต้องไปชดใช้กรรมในภายหลัง ความคิดแบบนี้ทำให้เราเผลอวางอบายไว้ไกลตัว ราวกับว่าเป็นเรื่องของอนาคต เรื่องของวินาทีสุดท้ายของชีวิต ไม่ใช่เรื่องของตอนนี้ที่เรายังหายใจอยู่ ในอีกมุมหนึ่ง วิทยาศาสตร์พยายามอธิบายพฤติกรรมมนุษย์อย่างเป็นเหตุเป็นผล อธิบายว่าคนก้าวร้าวเพราะฮอร์โมน เพราะสมอง เพราะการเลี้ยงดู อธิบายได้ว่าทำไมเราจึงโกรธ ทำไมเราจึงเห็นแก่ตัว แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังแตะไม่ถึง คือคุณภาพของจิตในขณะนั้น ความรู้สึกภายในที่หนักหรือเบา มืดหรือสว่าง ซึ่งไม่สามารถชั่ง ตวง วัดได้ด้วยเครื่องมือใดๆ ธรรมะมองต่างออกไป ธรรมะไม่ได้เริ่มต้นที่คำถามว่าจะไปที่ไหนหลังตาย แต่เริ่มจากคำถามว่าตอนนี้ใจเป็นอย่างไร เพราะในมุมของธรรมะ จิตแบบไหนย่อมดึงดูดภพแบบนั้น ไม่ใช่ในฐานะรางวัลหรือการลงโทษ แต่ในฐานะความสอดคล้องของสภาพใจ เหมือนน้ำที่ขุ่นย่อมไหลไปรวมกับน้ำขุ่น เหมือนเมล็ดพันธุ์แบบใด ย่อมเติบโตเป็นต้นแบบนั้น เมื่อพูดว่าอบาย ไม่จำเป็นต้องจินตนาการถึงไฟ นรก หรือความทรมานภายนอก แต่อาจลองมองง่ายๆว่าอบายคือสภาพของใจที่มืด หนัก คับแคบ และหมุนวนซ้ำๆ ใจที่ติดอยู่กับความโกรธ ความอิจฉา ความสะใจ ใจที่คิดซ้ำในเรื่องเดิมโดยไม่เห็นทางออก ใจที่ยิ่งคิด ยิ่งหนัก ยิ่งยึด ยิ่งอึดอัด นั่นคือสภาพของอบายที่เกิดขึ้นได้ทันที โดยไม่ต้องรอความตายมาเป็นตัวแบ่งเส้น การมองอบายในลักษณะนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อกล่าวโทษใคร รวมถึงตัวเราเองด้วย ธรรมะไม่ได้เชิญชวนให้เราตีตราว่า ฉันกำลังแย่ หรือฉันกำลังตกต่ำ แต่เชื้อเชิญให้เราดูทิศทางของใจอย่างซื่อสัตย์ เหมือนคนยืนอยู่หน้าทางแยกแล้วมองป้าย ไม่ใช่เพื่อด่าตัวเองที่เดินผิด แต่เพื่อจะได้รู้ว่าถ้าเดินต่อไปแบบนี้จะไปถึงที่ไหน การสังเกตใจจึงไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่การแบ่งคนดีคนเลว แต่คือการเรียนรู้ทิศทางชีวิตจากภายใน ถ้าใจเบา โล่ง เปิดกว้าง เมตตา แม้จะยังมีพลาด ใจก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยกสูง แต่ถ้าใจเริ่มหนัก เริ่มแคบ เริ่มหมุนวนอยู่กับความมืดโดยไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา นั่นคือสัญญาณที่ควรหยุดดู ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเข้าใจ เพราะทันทีที่เราเริ่มเห็นสภาพใจของตัวเอง เมื่อนั้นเองเรากำลังยืนอยู่หน้าประตู ไม่ใช่ในฐานะผู้ถูกผลักเข้าไป แต่ในฐานะผู้ที่ยังมีสิทธิ์เลือกว่าจะก้าวต่อ หรือจะหยุดและเปลี่ยนทิศทางของชีวิต
มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่เราอาจไม่ทันสังเกตว่าใจของตัวเองเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ได้เปลี่ยนแบบฉับพลัน ไม่ได้เปลี่ยนด้วยเหตุการณ์ใหญ่โต แต่เปลี่ยนจากความรู้สึกเล็กๆที่เกิดขึ้นเงียบๆในใจ เช่นเวลาที่ได้ยินข่าวว่าคนที่เราไม่ชอบกำลังล้มเหลว แล้วในอกกลับรู้สึกโล่งอย่างประหลาด หรือเวลานั่งฟังเรื่องของใครบางคนถูกนินทา แล้วใจกลับเพลิดเพลินไปกับรายละเอียดนั้น โดยไม่ได้รู้สึกขัดข้องอะไรเลย ภาพแบบนี้ใกล้ตัวกว่าที่คิด อาจเกิดขึ้นในวงสนทนาธรรมดา ในที่ทำงาน ในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ในครอบครัว ใครบางคนพลาด ใครบางคนถูกตำหนิ ใครบางคนเสียหน้า แล้วในใจของเราเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความสะใจ เป็นความรู้สึกว่าเขาก็สมควรแล้ว หรืออย่างน้อยฉันก็ไม่ได้แย่ที่สุด ธรรมะไม่ได้มองความรู้สึกนี้ว่าเป็นบาปใหญ่ หรือความชั่วร้ายที่ต้องรีบกำจัด แต่ชวนให้มองอย่างตรงไปตรงมาว่า นี่คือด่านแรกของการเปลี่ยนทิศทางจิต ด่านที่เมตตาเริ่มหดตัว จากใจที่เคยรู้สึกสะเทือนเมื่อเห็นคนทุกข์ กลายเป็นใจที่เริ่มเฉย หรือแย่กว่านั้นคือรู้สึกพอใจเมื่อผู้อื่นล้มลง ความสะใจแบบนี้มักมาในรูปของการเปรียบเทียบ เราไม่จำเป็นต้องได้อะไรเพิ่ม แค่เห็นคนอื่นเสีย เราก็รู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้น ทั้งที่ในความจริง ชีวิตเราไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แต่ใจกลับรู้สึกมีที่ยืนมากขึ้นชั่วคราว และนั่นเองคือจุดที่ควรหยุดดู เพราะความสุขที่ตั้งอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น มักเป็นความสุขที่หนัก และทิ้งร่องรอยไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว ถ้าลองสังเกตให้ดี หลังจากความสะใจผ่านไป ใจเบาลงหรือไม่ หรือกลับรู้สึกกระด้าง แข็ง และห่างจากความอ่อนโยนมากขึ้นทีละนิด ใจแบบนี้อาจไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนทันที แต่กำลังค่อยๆ ปรับสภาพตัวเองให้ชินกับความแคบ ชินกับการมองผู้อื่นเป็นวัตถุสำหรับเปรียบเทียบ มากกว่ามนุษย์ที่มีความทุกข์ไม่ต่างจากเรา ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบตำหนิตัวเอง ไม่ต้องรีบตั้งปณิธานอะไร สิ่งเดียวที่สำคัญในด่านแรกนี้คือ การซื่อสัตย์กับใจว่า ในช่วงเวลาที่เราเห็นคนอื่นทุกข์ ใจของเรากำลังเบา หรือกำลังหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะการรู้ทันความรู้สึกเล็กๆ นี้เอง อาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้ประตูบางบานหยุดแง้มต่อไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อใจเริ่มสะใจต่อความทุกข์ของผู้อื่น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นโครงสร้างภายในของจิต ใจจะไม่ได้แข็งขึ้นในทันที ไม่ได้กลายเป็นใจโหดร้ายแบบเห็นได้ชัด แต่จะค่อยๆ ปรับตัวให้ชินกับความรู้สึกนั้น ชินกับการมองความทุกข์ของคนอื่นโดยไม่สะเทือน และเมื่อความชินเกิดขึ้น ความรู้สึกผิดก็เริ่มลดลง ความอ่อนโยนที่เคยมีอยู่ก็เริ่มถอยห่างออกไปอย่างเงียบๆ ธรรมะมองความเปลี่ยนแปลงนี้ในเชิงเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมา ทุกครั้งที่ใจยอมรับความสะใจเป็นเรื่องปกติ ใจกำลังฝึกตัวเองให้แข็งขึ้น เหมือนกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานซ้ำๆ แต่ในทิศทางที่ผิด ใจเรียนรู้ว่าการไม่รู้สึกอะไรเลยนั้น ปลอดภัยกว่าการรู้สึกสงสาร เพราะความสงสารทำให้ต้องรับรู้ความเจ็บปวดของผู้อื่น แต่ความสะใจทำให้เราหลีกหนีความรู้สึกนั้นได้ชั่วคราว ภาพที่ชัดคือภาพของน้ำที่เคยใส ตอนแรกตะกอนเพียงเล็กน้อยทำให้น้ำขุ่นลงนิดเดียว ยังดื่มได้ยังไม่มีกลิ่น ยังไม่ถือว่าเสีย แต่เมื่อปล่อยให้ตะกอนสะสมต่อไป ความใสจะหายไปโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ใจที่ขาดเมตตาก็เช่นเดียวกัน มันอาจยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ยังหัวเราะ ยังทำงาน ยังเข้าสังคม แต่คุณภาพภายในกลับเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ เมื่อความอ่อนโยนลดลง สิ่งที่หายไปพร้อมกันคือความรู้สึกละอายต่อการทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยคำพูด ความคิด หรือการเพิกเฉย ใจจะเริ่มหาข้ออ้างให้ตัวเองมากขึ้น เริ่มมองว่าความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา และเมื่อใจคุ้นเคยกับการตัดขาดเช่นนี้ ความเป็นมนุษย์ในความหมายทางธรรมะก็เริ่มถอยหลัง
ความเป็นมนุษย์ไม่ได้หมายถึงการไม่ทำผิด แต่หมายถึงใจที่ยังรู้สึกได้ ยังสะเทือน ยังเจ็บเมื่อเห็นความเจ็บของผู้อื่น ใจที่ยังยอมรับว่าเราเชื่อมโยงกัน ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ เมื่อใดที่ใจเริ่มมองความทุกข์ของผู้อื่น เป็นเพียงฉากหนึ่งให้ตัวเองยืนเด่น เมื่อนั้นเองใจกำลังเคลื่อนออกจากศูนย์กลางของความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ธรรมะมองใจที่ขาดเมตตาเป็นสัญญาณของอบาย ไม่ใช่เพราะมีใครตัดสินหรือพิพากษา แต่เพราะใจแบบนี้กำลังฝึกตัวเองให้มืด แข็ง และแคบลง และเมื่อคุณภาพของใจเปลี่ยน ทิศทางของชีวิตย่อมเปลี่ยนตาม เหมือนน้ำที่แม้ยังไม่เน่า แต่ก็ไม่อาจเรียกได้ว่าใสเหมือนเดิมอีกต่อไป มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนไม่ดี แต่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งพบว่าตัวเองโกหกได้โดยไม่รู้สึกอะไรเลย คำโกหกที่เคยทำให้ใจสะดุด กลายเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในการเอาตัวรอด หรือรักษาภาพลักษณ์ คำพูดที่ไม่จริงถูกพูดออกมาอย่างคล่องปาก โดยไม่มีความกระวนกระวายหลงเหลืออยู่ภายใน บางคนคุ้นชินกับการเอาเปรียบ จนมองว่าเป็นเรื่องปกติของโลก ใครฉลาดกว่าได้มากกว่า ใครพลาดก็ต้องรับสภาพ ความรู้สึกผิดที่เคยเกิดขึ้นในช่วงแรก ค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับเหตุผลมากมายที่ใจสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง เช่น ใครๆเขาก็ทำกัน หรือถ้าไม่ทำเดี๋ยวเราก็โดนเอาเปรียบเอง หรือบางครั้งความชินชานี้ปรากฏผ่านคำพูด เราอาจเผลอพูดจาแรง ใส่อารมณ์ เหยียด หรือทำให้ใครเจ็บปวด แล้วจบด้วยประโยคสั้นๆว่า เรื่องเล็กน้อย เหมือนกับว่าความรู้สึกของอีกฝ่ายไม่มีน้ำหนักพอจะทำให้เราหยุดคิด ความเจ็บปวดของคนอื่นถูกย่อให้เล็กลง เพื่อให้ใจเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติม ธรรมะไม่ได้บอกว่าคนที่พลาดคือคนเลว เพราะความพลาดเป็นธรรมดาของมนุษย์ ทุกคนเคยโกหก เคยพูดแรง เคยทำร้ายกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่จุดอันตรายจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่การพลาด แต่อยู่ที่การไม่รู้สึกว่าพลาด เมื่อใจไม่สะเทือน ไม่สะดุด ไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อนั้นเอง ใจกำลังตัดการเชื่อมต่อกับสติอย่างช้าๆ สติในที่นี้ไม่ใช่เพียงการรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไร แต่คือความสามารถของใจที่จะรับรู้ผลของการกระทำนั้นต่อผู้อื่น เมื่อสติอ่อนลง ใจจะมองการทำร้ายเป็นเรื่องธรรมดา มองความเสียหายเป็นเรื่องไกลตัว และมองตัวเองเป็นศูนย์กลางมากขึ้นเรื่อยๆ ใจที่ชินชาเช่นนี้อาจยังใช้ชีวิตได้ปกติ ยังดูเป็นคนเก่ง เป็นคนแข็งแรงในสายตาผู้อื่น แต่ภายในกลับเริ่มสูญเสียเข็มทิศบางอย่าง เข็มทิศที่คอยบอกว่าอะไรควรหยุด อะไรควรถอย และอะไรควรขอโทษ เมื่อเข็มทิศนี้หายไป ใจจะเดินต่อไปโดยไม่รู้ทิศ ไม่รู้ทาง และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังหลง นี่จึงเป็นลักษณะที่สองของใจที่ธรรมะมองว่าอันตรายไม่แพ้ความโกรธหรือความโลภ เพราะมันเงียบ มันแนบเนียน และมันทำให้เรายังรู้สึกว่าทุกอย่างปกติดี ทั้งที่ความเชื่อมต่อระหว่างใจและสติกำลังค่อยๆ ขาดออกไปทีละเส้น
ความรู้สึกผิดมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นอารมณ์ที่ควรถูกกำจัดออกจากชีวิต เพราะมันทำให้ใจหนัก ทำให้ทรมาน ทำให้นอนไม่หลับ แต่ในมุมของธรรมะ ความรู้สึกผิดไม่ได้ถูกมองว่าเป็นศัตรูของใจ ตรงกันข้าม มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ละเอียดอ่อนมาก เป็นเสียงเบาๆที่บอกเราว่า ใจกำลังข้ามเส้นบางอย่างไปแล้ว ความรู้สึกผิดในทางธรรมไม่ได้มีหน้าที่ลงโทษตัวเอง ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราจมอยู่กับอดีต แต่มีหน้าที่ทำให้ใจหยุด ทำให้ใจหันกลับมาดูผลของการกระทำว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นได้สร้างรอยแผลให้ใครหรือไม่ รวมถึงสร้างรอยแผลให้ตัวเราเองหรือเปล่า ตราบใดที่ใจยังรู้สึกผิดได้ ใจยังเชื่อมต่อกับความละเอียดอ่อนของมนุษย์ ยังรับรู้ว่าการกระทำหนึ่งๆมีผล ไม่ใช่เพียงแค่ผ่านไปแล้วก็จบกัน แต่เมื่อใดที่สัญญาณนี้หายไป ใจจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ โดยไม่หยุดคิด ไม่ใช่เพราะตั้งใจจะทำร้ายใคร แต่เพราะไม่รู้สึกถึงแรงต้านภายในอีกต่อไป ใจจะโกหกได้ เอาเปรียบได้ ทำร้ายด้วยคำพูดได้ โดยไม่เกิดความกระวนกระวาย ไม่มีอะไรในใจคอยเตือนว่า ตรงนี้ควรหยุด หรือตรงนี้ควรถอย สภาพนี้คล้ายกับรถที่เบรกเริ่มไม่อยู่ ตอนแรกอาจยังไม่รู้สึกอะไร รถยังวิ่งได้ ความเร็วอาจไม่สูงมาก และถนนอาจยังโล่ง แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องหยุดจริงๆ เมื่อถึงทางโค้ง หรือเมื่อมีสิ่งกีดขวางปรากฏขึ้น ความอันตรายจะเผยตัวทันที เพราะแม้เครื่องยนต์จะยังทำงาน แต่ระบบที่ควรหยุดกลับไม่ตอบสนอง ใจที่ไม่รู้สึกผิดก็เช่นเดียวกัน มันอาจดูแข็งแรง ดูเด็ดขาด ดูไม่อ่อนไหว และในบางสังคมยังถูกยกย่องว่าเป็นความเข้มแข็ง แต่ในความจริงใจกำลังสูญเสียกลไกสำคัญที่ทำให้ชีวิตปลอดภัย กลไกที่ทำให้เรารู้จักขอบเขต รู้จักรับผิดชอบ และรู้จักเห็นผู้อื่นเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเรา เมื่อไม่มีสัญญาณเตือน ใจจะค่อยๆ กล้าทำมากขึ้นเรื่อยๆ เส้นที่เคยไม่กล้าข้ามจะถูกข้ามอย่างง่ายดาย และเมื่อข้ามบ่อยครั้ง เส้นนั้นก็จะเลือนหายไปในที่สุด นี่คือเหตุผลที่ธรรมะให้ความสำคัญกับความรู้สึกผิด ไม่ใช่เพื่อให้เราแบกมันไว้ตลอดชีวิต แต่เพื่อให้เรายังมีเบรก มีช่วงหยุด มีพื้นที่ให้ใจได้ทบทวน ก่อนที่ทิศทางของชีวิตจะพาเราไปไกลกว่าที่คิด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
มีคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่เสมอ ทุกข์เพราะใครก็ไม่รู้ เหนื่อยเพราะสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ล้มเหลวเพราะโลกไม่ยุติธรรม และเจ็บปวดเพราะคนอื่นไม่เข้าใจ ภาพชีวิตแบบนี้อาจไม่ได้ผิดจากความจริงทั้งหมด เพราะโลกก็ไม่ได้อ่อนโยนกับใครเสมอไป แต่สิ่งที่ธรรมะชวนมองไม่ใช่ความโหดร้ายของโลกภายนอก หากคือท่าทีของใจที่มีต่อสิ่งเหล่านั้น ใจแบบนี้มักจะโกรธซ้ำๆกับเรื่องเดิม แม้เวลาจะผ่านไป เหตุการณ์จะจบลงแล้ว แต่ไฟในใจก็ยังไม่ดับ เพราะใจไม่เคยหันกลับมาดูต้นตอภายใน โกรธเพราะเขาพูดแบบนั้น โกรธเพราะเขาเลือกแบบนี้ โกรธเพราะโลกไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่ไม่เคยถามว่าใจของเรากำลังยึดอะไรอยู่ กำลังคาดหวังอะไร และกำลังปกป้องตัวตนแบบไหน เมื่อใจโทษโลก โทษผู้อื่นอยู่ตลอด ใจจะค่อยๆ ปลดตัวเองออกจากความรับผิดชอบทางกรรมโดยไม่รู้ตัว กรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโทษทัณฑ์ แต่หมายถึงเหตุที่เรากำลังก่ออยู่ ผ่านความคิด ความรู้สึก และท่าทีของใจ ใจที่ไม่ยอมมองตนเองจะไม่เห็นเหตุของทุกข์ และเมื่อไม่เห็นเหตุก็ย่อมไม่อาจเปลี่ยนผลได้ ธรรมะไม่ได้ตำหนิใจแบบนี้ ไม่ได้บอกว่าเป็นคนไม่ดี เพราะการโทษผู้อื่นมักเกิดจากความเจ็บ ความอ่อนล้า และความไม่เข้าใจชีวิต ใจเพียงแค่พยายามปกป้องตัวเองจากความรู้สึกผิด ความล้มเหลว หรือความสูญเสีย แต่การปกป้องเช่นนี้มีราคาที่ต้องจ่าย คือการติดอยู่ในวงจรเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อใดที่ทุกข์ถูกโยนออกไปอยู่ข้างนอก เมื่อนั้นอำนาจในการเปลี่ยนแปลงก็หลุดมือเราไปด้วย ใจจะรอให้โลกเปลี่ยน รอให้คนอื่นเปลี่ยน รอให้สถานการณ์ดีขึ้น ทั้งที่ความจริงสิ่งเดียวที่เราเข้าถึงได้ตลอดเวลา คือใจของตัวเอง และเมื่อใจไม่ถูกมอง ไม่ถูกฟัง ไม่ถูกเข้าใจ มันก็จะส่งเสียงเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านความโกรธ ความน้อยใจ และความคับแคบ นี่จึงเป็นลักษณะที่ 3 ของใจ ที่ธรรมะมองว่าอันตรายอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะมันรุนแรง แต่เพราะมันทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง ใจแบบนี้อาจเหนื่อย อาจทุกข์ และอาจรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของโลก แต่ตราบใดที่ยังไม่หันกลับมามองเหตุในใจตนเอง วงจรนี้ก็จะหมุนไปต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีวันจบ และนั่นเองคือสภาพของใจที่กำลังเดินออกห่างจากอิสรภาพทีละก้าว โดยที่เจ้าของใจอาจไม่รู้ตัวเลย
เมื่อใจไม่ยอมรับเหตุ ใจก็จะมองเห็นแต่ผล และเมื่อมองเห็นแต่ผล ชีวิตก็จะเหมือนติดอยู่ในห้องเดิมที่เปลี่ยนฉากซ้ำไปมา เหตุการณ์อาจเปลี่ยน คนรอบตัวอาจเปลี่ยน แต่ความรู้สึกภายในกลับคล้ายเดิมอย่างน่าประหลาด เหนื่อยแบบเดิม โกรธแบบเดิม ผิดหวังแบบเดิม ราวกับว่าชีวิตกำลังฉายตอนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลไกของกรรมในมุมที่เข้าใจง่าย ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่หลายคนคิด กรรมไม่ใช่บัญชีลงโทษ ไม่ใช่ใครมานั่งจดจำความผิด แต่คือความต่อเนื่องของเหตุและผล เหตุในที่นี้ไม่ได้อยู่ที่โลกหรือคนอื่น แต่อยู่ที่ท่าทีของใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกครั้งที่ใจโกรธโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่ใจโทษผู้อื่นโดยไม่มองตน ทุกครั้งที่ใจปิดตัวเองจากความรับผิดชอบ เหตุเหล่านี้กำลังถูกวางลง และผลก็จะงอกขึ้นมาในรูปแบบที่คุ้นเคย การไม่มองใจตนเองจึงไม่ใช่แค่การไม่รู้จักตัวเอง แต่คือการปิดประตูการเรียนรู้โดยตรง เพราะเมื่อใจไม่ถูกมอง มันก็ไม่ถูกเข้าใจ และเมื่อไม่เข้าใจ เราก็จะใช้วิธีเดิมๆรับมือกับชีวิตเสมอ แม้วิธีนั้นจะทำให้ทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจก็ยังเลือกใช้ เพราะไม่รู้ว่ามีทางอื่น อบายภูมิในมุมนี้ไม่ได้หมายถึงการตกลงไปในที่มืดมิดหลังความตาย แต่หมายถึงการติดอยู่ในสภาพเดิมอย่างต่อเนื่อง ใจวนอยู่กับความแคบ ความหนัก และความมืด โดยไม่รู้ว่าจะออกจากวงจรนี้อย่างไร ความทุกข์จึงไม่จบ ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะบทเรียนยังไม่ถูกเรียนรู้ เมื่อมองย้อนกลับไปที่3ลักษณะของใจที่ค่อยๆถูกพูดถึง ใจที่สะใจต่อทุกผู้อื่น ใจที่ชินชากับการทำร้าย และใจที่โทษโลกโดยไม่มองตน เราจะเห็นว่ามันไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่เชื่อมโยงเป็นกระแสเดียวกัน เป็นทิศทางเดียวของจิตที่กำลังไหลลง โดยไม่ต้องมีใครผลัก ธรรมะไม่ได้ขอให้เราท่องจำลักษณะเหล่านี้ ไม่ได้ขอให้เราติดป้ายว่าตัวเองเป็นแบบไหน แต่เชื้อเชิญให้เราเห็นภาพรวม ว่าทุกครั้งที่ใจปิดตัวเองจากเหตุ ใจจะถูกผลพาไปเสมอ และตราบใดที่ใจยังไม่ยอมรับการเรียนรู้ ชีวิตก็จะยังคงพาเราเดินอยู่ในเส้นทางเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนประตูที่ไม่ได้ถูกล็อก แต่เรากลับไม่เคยลองผลักมันออกดูเลย
ถ้าระหว่างที่ฟังมา คุณเริ่มเห็นบางอย่างสะท้อนอยู่ในใจตัวเอง เห็นความสะใจ เห็นความชินชา เห็นการโทษโลกโดยไม่รู้ตัว สิ่งแรกที่อยากบอกให้ชัด ไม่ใช่คำเตือน แต่คือการปลดความกลัว การเห็นไม่ได้แปลว่าตก และการรู้ตัวไม่ได้แปลว่ามาสาย ตรงกันข้าม การเห็นคือสัญญาณที่ดีที่สุดว่าใจยังตื่นอยู่ และประตูที่หลายคนกลัวยังไม่ได้ปิดลงเลย อบายภูมิในทางธรรมไม่ได้ทำงานแบบหลุมพรางที่ใครเผลอก้าวพลาดครั้งเดียวแล้วร่วงทันที มันเป็นทิศทางที่ค่อยๆไหล และการหยุดดูทิศทางได้ ก็หมายความว่าเรายังมีทางเลือกอยู่เสมอ ตราบใดที่ใจยังรู้สึก ยังสะดุด ยังสงสัยว่าสิ่งที่เป็นอยู่นี้ใช่หรือไม่ ตราบนั้นใจยังไม่หลุดจากมือของตัวเอง สิ่งที่ธรรมะชวนทำในจุดนี้ ไม่ใช่การเร่งแก้ ไม่ใช่การตั้งเป้าว่าต้องดีขึ้น ต้องเมตตามากขึ้น ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เร็วที่สุด แต่เป็นการให้พื้นที่กับการรู้ตัวเล็กๆ ง่ายๆ เช่นการหยุดดูใจวันละหนึ่งครั้ง อาจเป็นตอนเช้า ตอนพักเที่ยง หรือก่อนนอน แค่หยุดถามตัวเองสั้นๆว่า ตอนนี้ใจเบาหรือหนัก ไม่ต้องหาคำตอบสวยๆ ไม่ต้องอธิบายเหตุผล แค่รับรู้ตามตรงว่าใจเป็นอย่างไร คำถามง่ายๆแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทันที แต่กำลังเปลี่ยนตำแหน่งของใจ จากใจที่ไหลไปตามอารมณ์ เป็นใจที่เริ่มยืนดูอารมณ์ และจุดนี้เองคือจุดที่สติเริ่มกลับมาโดยไม่ต้องบังคับ โดยไม่ต้องฝืน เมื่อสติเกิด การเลือกก็เกิดตามมาเอง ถ้าบางวันคำตอบคือใจหนัก ก็ไม่ต้องตกใจ นั่นไม่ได้หมายความว่าล้มเหลว แต่หมายความว่าเราเห็นของจริง และการเห็นของจริง ย่อมดีกว่าการหลับตาอยู่ในความเคยชิน เพราะตราบใดที่เรายังรู้ว่าใจหนัก เราก็ยังไม่กลายเป็นความหนักนั้นทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่การรู้ตัวถูกวางไว้ก่อนการแก้ไข เพราะธรรมะไม่ได้พาเราออกจากอบายด้วยการวิ่งหนี แต่พาออกมาด้วยการหันกลับมาดู เมื่อใดที่ใจเริ่มดูตัวเอง เมื่อนั้นเอง ประตูที่เคยแง้มอยู่ก็จะไม่ถูกผลักให้เปิดกว้างต่อไปอย่างที่เรากลัว
เมื่อมองตลอดเส้นทางที่เล่ามา จะเห็นว่าอบายภูมิในมุมของธรรมะ ไม่ได้ถูกวางไว้เป็นคำสาปไม่ได้เป็นตราประทับว่าชีวิตใครควรถูกตัดสินอย่างไร และไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ใครหวาดกลัวจนต้องเร่งวิ่งหนี แต่ถูกวางไว้เหมือนเข็มทิศบางอย่าง เข็มทิศที่ไม่ได้ชี้ว่าคุณดีหรือเลว หากแต่บอกว่าใจของคุณกำลังหันหน้าไปทางไหน ธรรมะไม่ได้รีบฟันธงว่าใจแบบนี้ต้องลง ใจแบบนั้นต้องรอด เพราะในความจริง ใจของมนุษย์ไม่ได้หยุดนิ่ง มันเปลี่ยนทิศได้ตลอดเวลา บางวันใจอ่อนโยน บางวันใจกระด้าง บางวันเห็นชัด บางวันหลงทาง และทั้งหมดนี้คือธรรมดาของการมีชีวิต อบายภูมิในมุมนี้จึงไม่ใช่ปลายทางที่ตายตัว แต่คือทิศทางชั่วคราวของจิตในแต่ละขณะ เมื่อเราฟังเรื่องอบายโดยไม่รีบกลัว ใจจะเริ่มมีพื้นที่ให้ความเข้าใจเกิดขึ้น เราอาจเริ่มเห็นว่าทุกครั้งที่ใจหนัก แคบและมืด ใจจะทุกข์อยู่แล้วโดยไม่ต้องรอผลในอนาคต และทุกครั้งที่ใจเบา เปิดและอ่อนโยน ใจก็รู้สึกคลายออกทันที โดยไม่ต้องมีใครมอบรางวัลให้ ความจริงข้อนี้ไม่ได้ขู่และไม่ได้ปลอบ แต่มันตรงไปตรงมา
ธรรมะไม่ได้บังคับให้เราเปลี่ยน ไม่ได้เร่งให้เราเป็นคนดีขึ้นในทันที แต่เชื้อเชิญให้เราตื่นขึ้นมาดู ว่าทุกการคิด ทุกความรู้สึก และทุกท่าทีของใจกำลังวางทิศทางชีวิตไว้อย่างไร เมื่อเราเห็นเข็มทิศ เราไม่จำเป็นต้องหมุนมันเดี๋ยวนั้น แต่การรู้ว่ามันกำลังชี้ไปทางไหน ก็เพียงพอแล้วที่จะไม่หลงทางโดยไม่รู้ตัว อาจไม่มีใครตอบแทนเราได้ว่าทางไหนถูกที่สุด อาจไม่มีใครรับรองว่าการเลือกของเราจะไม่พลาด แต่สิ่งหนึ่งที่ธรรมะย้ำอยู่เงียบๆ คือใจคือผู้เลือกทางเสมอ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม และเมื่อใดที่เราหยุดดูใจ เมื่อนั้นเองเรากำลังกลับมาอยู่หลังพวงมาลัยของชีวิตอีกครั้ง ถ้าใจคือผู้เลือกทาง วันนี้ใจของคุณกำลังเดินไปไหน ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบตัดสิน แค่เก็บคำถามนี้ไว้ แล้วปล่อยให้มันเดินไปกับคุณในวันต่อๆไป เพราะการฟังธรรมในค่ำคืนนี้ อาจไม่ได้ทำให้คุณกลัวอบาย แต่อาจทำให้คุณตื่นขึ้นมาเห็นว่า ทุกขณะของชีวิตยังมีทางให้เลือกเสมอ
ก่อนจะจากกันในค่ำคืนนี้ อยากชวนให้คุณค่อยๆวางทุกคำที่ได้ฟังลงก่อน ไม่ต้องรีบสรุป ไม่ต้องรีบเอาไปตัดสินตัวเองว่าอยู่ตรงไหน เพราะธรรมะไม่ได้มีไว้ให้เราแบกเพิ่ม แต่มีไว้ให้เราเบาลงด้วยความเข้าใจ ถ้ามีบางช่วงบางตอนที่ทำให้ใจสะดุด ทำให้เงียบลง หรือทำให้เห็นอะไรบางอย่างในตัวเอง ขอให้รู้ว่านั่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่คือสัญญาณของการตื่น ใจที่ยังสะดุดได้ ยังตั้งคำถามได้ คือใจที่ยังมีชีวิต ยังไม่หลับไปกับความเคยชิน หลังจากนี้ชีวิตอาจยังเหมือนเดิม งานยังเท่าเดิม คนรอบตัวยังเป็นคนเดิม แต่ถ้าใจเริ่มรู้จักหยุดดูตัวเองมากขึ้นอีกนิด รู้จักฟังเสียงภายในมากขึ้นอีกหน่อย บางทีทิศทางของชีวิตอาจค่อยๆเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องให้ใครเห็น ขอให้คำถามหนึ่งค่อยๆเดินไปกับคุณ ไม่ใช่เพื่อหาคำตอบที่ถูกที่สุด แต่เพื่อให้ใจไม่หลงทางโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณที่เปิดพื้นที่ให้ธรรมะได้ทำงานอย่างเงียบๆในใจคุณ ขอให้คืนนี้ใจคุณได้พักอย่างที่ควรพัก สวัสดีค่ะ